ชายคนนี้มีพลังพิเศษที่สามารถสร้างภาพลวงตาได้ เขาเสกปืนภาพลวงตาขึ้นมาในมือ แล้วยิงไปที่คุณยาย คุณยายรีบกุมท้องด้วยความเจ็บปวด แต่ความจริงแล้ว ชายคนนั้นแค่ทำมือเป็นรูปปืน ส่วนคุณยายก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้น จากนั้นเขาก็เดินเข้าธนาคารไปอย่างมั่นใจ และพยายามขึ้นเช็คเงินสดมูลค่า ห้าหมื่น ดอลลาร์ พนักงานแบงค์คิดว่ายอดเงินมันสูงเกินไป เธอจึงรับเช็คไปและเตรียมนำไปตรวจสอบก่อน แต่ชายคนนั้นกลับพูดขึ้นมาลอยๆว่านี่มันเช็ค ห้าพัน ดอลลาร์ พอพนักงานก้มลงมองเช็คอีกที เช็ค ห้าหมื่น ดอลลาร์ ก็กลายเป็นเช็ค ห้าพัน ดอลลาร์ไปแล้ว พนักงานแบงค์ตระหนักว่าตัวเองคงดูผิดไป เลยรีบจัดการขึ้นเงินสดให้เขาทันที แต่ทว่าหลังจากที่ชายคนนั้นเดินออกจากธนาคารไปพร้อมเงินสด พนักงานแบงก์ก็พบว่าเช็คในมือเธอกลายเป็นแค่เศษกระดาษหนังสือพิมพ์ เธอรีบแจ้งตำรวจให้มาจับกุมชายคนนั้นทันที แต่ชายคนนั้นก็กระโดดขึ้นรถไปกับเพื่อนร่วมทีม และใช้พลังพิเศษของเขาอีกครั้ง ตำรวจที่กำลังขับรถไล่ตาม รู้สึกได้ว่าท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม และอากาศก็เย็นลง จากนั้นจู่ๆลูกเห็บก็เริ่มกระหน่ำตกลงมาใส่รถของพวกเขา สภาพอากาศเลวร้ายทำให้พวกเขาเสียการควบคุม และรถตำรวจก็พลิกคว่ำกลางทางด่วนโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ความจริงแล้ว ท้องฟ้าในตอนนั้นโปร่งใสไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียว รถตำรวจถลายไปไกลจนกระทั่งหยุดนิ่งที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เมื่อกลับถึงบ้านเขาคิดว่าน่าจะใช้พลังพิเศษของตัวเองรักษาแม่ที่กำลังนอนโคม่าอยู่ได้ และเมื่อเขาเริ่มใช้พลังจนดวงตาเปลี่ยนเป็นสีขาว แม่ของเขาก็ค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาจริงๆ เมื่อเห็นภาพนั้นชายหนุ่มก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาแห่งความดีใจเอาไว้ได้